เอาเพลงอยู่ไหนอะแม่เพลงอะ
แล้วเราก็ได้นั่งรถบัสเรียบร้อย เราได้นั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Merlion ค่อยชั่วหน่อยเนาะได้นั่ง และก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ที่ Merlion นู่นอยู่กับนิด ถึงแล้วค่ะ นี่สวยมาก อันนี้สวยมาก ดูนะคะ นี่เหมือนเป็นดารานะคะ 3-4 กล้องนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ
เอายาวๆไหม
เรือเป็ดนะคะ
ว่าเห็นอย่างเงี้ยลำเบลอเลยนะ
สวยอันนี้สวยอ่ะ ถ้าแอมถูกรางวัลที่1แอมจะพามาพักโซนนี้เลยทุกคน
ทำไมต้องประเทศนี้ด้วยที่อื่นได้ไหม
เราชอบเรายังไม่ได้ไปไหนตอนไหนเยอะแยะเลย
ขอมาที่เย็นเวลาเย็นๆบ้างได้ไหมอากาศเย็น
นี่ค่ะมาถึงแล้ว Merlion ผู้คนมหาศาลนะคะ วันนี้ดันเป็นวัน Father's Day ของเขาอ่ะ มันก็เลยเยอะมากนะคะ ผู้คนเยอะแยะ เมื่อกี้นี้นะคะ เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะกินไอติม Merlion นี่เกียงไอติม Merlion อันนี้ ร้านเดียวกันเหรอ อ๋อ ร้านเดียวกันนะคะ เราจะกินไอติม Merlion สักแท่งนะคะ หรือว่ากินฟาสต์ฟู้ดแบบรองท้องก่อนเกียง ถ้าเกียงหิวอ่ะ นี่เกียง มามีเงินไหม เอาแบงค์ร้อยแตกเลยเกียง นี่อยากกินสตรอเบอรี่เหมือนกันนะ สตรอเบอรี่เชอร์รี่อ่ะ กินไอ้นี่ เอาไอติมอะไรเกียง ช็อกโกแลต coconut cookie Korea raspberry yogurt ราสเบอร์รี่โยเกิร์ตน่าจะโอเคสุด เนี่ย อันเนี้ยเป็นแท่งอ่ะ หรือว่าจะเอาอันนี้ อันละ 8.9 เอา แต่ว่ามันไม่มีสิงมันไม่เป็นสิงโตอะเราจะเอาเป็นสิงโตแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสตรอราสเบอร์รี่โยเกิร์ตน่าจะ work สุดปะโอเค เออหรือ cookie and cream ก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวลองดู สรุปแล้วนะคะ เราเอาอันนี้เลยราสเบอร์รี่ กับ อันนี้นะคะ ป่ะ ได้มาแล้วนี่ไอติมสิงโตเราจะต้องกิน ไปค่ะ ได้มาแล้วไปเร็ว ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า อันนี้คือเราไม่ได้กินจริงจังนะ เรากินแค่รองท้องเฉยๆนะคะ นี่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 เดี๋ยวเราลองกินดู แล้วก็ได้มานะคะ เดี๋ยวให้ผู้หน่วยกล้าตายโอ้ยคิดดูว่าร้อนแค่ไหนละลายเร็วมากอ่ะ
ละลายโคตรเร็วเลย
เร็วๆว้าย เป็นยังไงอ่ะ
ละลายแล้วอะ
มีเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ
มีเบอร์เกอร์ด้วยเนี่ยแอมสั่งเหมือนกันเมื่อกี้
เขาสั่งไปแล้วเหรอ อร่อยปะ
ยัง
ลองแล้วเลย
เอางี้ไหมล่ะตรงนี้เขาให้นั่งได้ฟรีป่ะวะ
อร่อยอ่ะ ต้องซื้อมอส
หรือว่าเฉพาะมอส
ใช่ Merlion เจ๋งมาก
ละลายแล้ว
อร่อย
หรือเราจะนั่งกินมอสเลยไหมล่ะ
ได้
แล้วเราก็พอเรามอสเสร็จเราก็ไป ไอ้
การ์เด้น
การ์เด้นไอ้อะไรอ่ะ ก็พอแล้วก็เราก็
นี่นะคะ เราเข้ามาร้านมอสอีกอันหนึ่งนะคะอุ้ยอันนี้น่ากิน อุ้ยอันนี้ไม่แพงกว่า Yes
ว่าละ
outside
ว่าคิดว่าฟังไม่ทัน
คือนั่งนี่หรือนั่งข้างใน outside โอเคอุ้ยน่ากินเนาะอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
นี่เป็นเซตป่ะ
อุ้ยเอานี้ดีกว่าอุ้ยมีไก่เกาหลีด้วยเกียง อันนี้ดีกว่านี่คุ้มกว่าปะ
เออ
โอเคงั้น แล้วใจมา
เทคเอาวะ
ร้าน
โอเค non member
มาแล้วนะคะ นี่ค่ะไก่นะคะไหนขอโชว์หน่อยสิคะ ว้าวหมดนี่เท่าไหร่คะ
50
25ทั้งหมด นะที่เราสั่งมานะรวมน้ำรวมเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ซึ่งเจ้าแสบก็ <laughs> หลับค่ะ หลับเรียบร้อยเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ โอ้โหนี่เปิ๊บเปิ๊บ โอ้ยหอยแมงอะไรนะคะเมื่อกี้อะไรนะคะแม่อันนี้
หอย แมงภู่ตัวใหญ่
หอยแมงภู่ตัวใหญ่ หอยนิวซีแลนด์ใช่ไหม
ใช
อัน่นี้คืออะไรนะคะข้าวอะไรนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเบอร์เกอร์
โดยรวมโอเคนะ นี่นะทุกคนอยู่ที่มอสเบอร์เกอร์นี่เลยตรงนี่เลย Merlion เนี่ยต้นไม้บังอยู่อะนั่นอะนะคะ อร่อยเลยโอเคนะทุกคน นี่นะทุกคนมันเป็นหอยแบบนี้แหละที่บอก ซึ่งเมื่อกี้แจ็คบอกว่าไก่ก็อร่อยนะคะทุกคน นะคะคือวิธีคนที่ยืนกดดัน คนที่เขานั่งรอกิน ทำตัวไม่ถูก และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ออกมาจาก Merlion เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
เฮ้ยความจริงแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะ
มันไกลไปเหรอ
จริงๆเราเดินไปก็ได้ก็8 นาทีถึง
เออเนี่ยเดิน
ใช่
ตอนนั้นเราก็เดินเดินเนี่ยเหรอ
ใช่ ไม่ต้องนั่งรถด้วย เนี่ยค่ะโอ้สวยจัง นี่เริ่มมืดแล้วนะคะก็จะเริ่มสวยงามนี่ Marina Bay Sands สวยงาม นะคะ ดูดิหูเลิศ นี่นะคะ ทีมงานเรา เยอะหน่อย ไปค่ะ นี่ ทีมงานของเรานะคะ
เก็บให้ลูกอะ
แล้วดู น้องมินอา เหมือนแห่อะไรสักอย่างหนึ่ง
อยู่บนบัลลังก์ค่ะ อยู่บนบัลลังก์ อยู่บนบัลลังก์ค่ะ
มินอา
หวานหน่อยหวานเฮ้ยเท่ว่ะ ตัวเองเขาถ่ายวิดีโอให้
โอ้ยเจ๋งอ่ะ อันนี้ดูพี่เอกว้า ว้า อันนี้นะคะว้า อันนี้เป็นเสียง อ่ะแจ็คไปกดให้หน่อย นี่เป็นเสียงนี้นะคะว้า เดี๋ยวกดพร้อมกันแม่ไปยืนตรงนู้น น้องเพลง อ่ะแม่ น้องเพลง ยืนตรงนี้แล้วกดพร้อมกัน1 2 3แม่กดเอา อาวินอากด ว้าว
คือเดินไปแล้วมันก็มีของเล่นข้างทางไปเรื่อยๆนะถนนบ้านเขาอะ
เอออยากกดมั่งอ่ะ ขออนุญาตกดมั่งนะคะ
ไปกดอีกอันนึง
มีน้ำพุนะ
นี่ ไม่เขาใส่ตะแกรงไฟเห็น
ว้าว ปะ จบจบ